ตำรวจท่องเที่ยวชูนโยบายเรือธงลุย Walking Street ตำรวจท่องเที่ยวกำชับการ์ดเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ สารวัตรยะหรือพันตำรวจโทปิยะพงษ์เอนสารเดินเครื่องเต็มสูบชูนโยบายเรือธงของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว นำกำลังลงพื้นที่แลนด์มาร์คเมืองพัทยา ตรวจตราย่านแหล่งท่องเที่ยว ถนน Walking Street พัทยาใต้ เป่านกหวีดเรียกการ์ดสถานบันเทิงที่ผ่านการอบรม ตามโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งหรือ STC พัทยา Walking Street รวม 3 รุ่น ทำพิธีประดับเข็มกลัดสัญลักษณ์ STC ให้กับทุกคน พร้อมกำชับขอให้ทำงานอย่างมีสติ ไม่ใช้ความรุนแรงกับนักท่องเที่ยว เป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างภาพลักษณ์อันดีต่อการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาครับ ภายหลังจากที่บรรดาการ์ดสถานบันเทิงผู้ผ่านการอบรม ตามโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งหรือ STC พัทยา Walking Street รุ่นที่ 3 จำนวน 63 คน และพนักงานของร้านสะดวกซื้อจำนวน 2 คน รวมทั้งหมด 65 คน มาตั้งแถวกันอย่างพร้อมเพรียง ท่านพันตำรวจโทปิยพงศ์ก็กำชับถึงการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วงของไฮซีซั่น พร้อมกันนี้ยังได้นำเข็มกลัดสัญลักษณ์ STC มอบให้เพื่อแสดงถึงภาระหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสังคม ตระหนักถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดี มีสติในการทำงาน ไม่ใช้ความรุนแรงกับนักท่องเที่ยวครับ โดยสำหรับโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งหรือ STC เป็นนโยบายหลักของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ที่นำโดยพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และพลตำรวจตรีหม่อมหลวงสันธิกรวรวรรณผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งมีเป้าหมายเพื่อยกระดับความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศ โครงการ STC นี้ใช้แนวทางจากโครงการ Smart Safety Zone ซึ่งเคยนำร่องใน 10 พื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารซอยคาวบอยในกรุงเทพ ถนน Walking Street พัทยา ชุมชนวัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถนนคนเดินเชียงคานจังหวัดเลย ถนนคนเดินประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ วัดใหญ่ จังหวัดพิษณุโลก ชุมชนฟิชเชอร์แมนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถนนบางลาจังหวัดภูเก็ต และถนนเสน่หานุสรณ์จังหวัดสงขลา ก่อนที่จะขยายไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นทั่วประเทศครับ